อนุญาตใช้สิทธิ์ในเรื่องของงานวิจัยของท่านอาจารย์เมย์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสเปรย์นาโนขจาวซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราคิดว่า เป็น งานวิจัยที่อยู่บนฐานของความเข้มแข็งของประเทศไทยจริงๆก็คือการใช้เรื่องของ herb นะเรื่องของ local ingredient มาทำสารสกัดและผ่านการทดสอบทั้งในส่วนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์การทำมาตรฐานและการทดสอบฤทธิ์นะครับซึ่งผมคิดว่า เป็นส่วนที่เราต้องช่วยกันนะฮะในการทำให้ พวกสมุนไพรหรือสารสกัดของไทยได้รับการยอมรับนะครับความน่าเชื่อถือในระดับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ จริงๆก็ต้องมี ท่านอธิการให้ผมมาเป็นรองอธิการที่ดูด้านนวัตกรรมนะฮะดังนั้นโจทย์ผมหน้าที่หลักๆก็คือการ ทำให้งานวิจัยที่ท่านรองวิจัยก็คือรองวินิตาเนี่ย เข้าไปช่วยในการที่จะดึงงานวิจัยห้องปฏิบัติการออกมาให้สู่เส้นทางการนำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้ทีมนวัตกรรมเราก็จะมีสำนักบริหารนวัตกรรมนะฮะหรือว่า ไอ โม ซึ่งมีอาจารย์เก่งที่ถูกบ่มเพาะนะฮะขึ้นมามากมายและช่วงนี้เรียงหน้ากันออกมา spin off ให้สู่การเป็นธุรกิจรวมถึงการเข้าไป plug in กับภาคเอกชนเนี่ยแบบเป็นรูปธรรมมากๆอันนี้ต้องเครดิตท่านคณบดีธรณินทร์ที่ได้ผลักดันเรื่อง innovation มาตลอด แปด ปีนะครับเวลาเรียน สี่ร้อย กว่านะของเรา สิบ ล้านนะก็แต่ว่า อีก สองสาม เรื่องในช่วงปีนี้และปีหน้าเป็นต้นไปนะฮะเรื่องที่หนึ่งก็คือ
ประโยชน์นะฮะโดยเฉพาะประโยชน์ท่านพานิชบังเอิญพาราไดม์มันตรงกัน
ตอนนี้
ก็คือเออมันมันต้องมันต้องมีมูลค่ากลับคืนมาเพื่อที่จะลำต่อไปนะครับ อันแรกคือสรรหานะครับก็อาจารย์เมย์ก็เดินมาหาเราด้วยเนาะแล้วเราก็คิดว่ามันตรงกันนะครับ บังเอิญในโลกธุรกิจเนี่ย humanization มาพอดี นะครับการเลี้ยง สัตว์เลี้ยง เหมือนลูกนะครับเป็น humanize นะก็มามาพอดีนะฮะแล้วมูลค่ามันถึงพอดีนะอันนี้เราประเมินประมาณสัก
ยังไม่มีงานตีพิมพ์มากนักยังไม่มี product ในตลาดนะคะเราก็เลยคิดว่าการบุกเบิกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเราก็เลยทำงานวิจัยร่วมกันงานวิจัยนี้นะคะทำทั้งที่คณะวิทยาศาสตร์และประเทศเกาหลีร่วมกันนะคะจนเราพิสูจทั้งหมดนะคะว่าสามารถที่จะรักษาแผลต้านอักเสบฆ่าเชื้อราเชื้อแบคทีเรียแล้วก็รักษาโรคเรื้อนได้นะคะงานวิจัยนี้ยังยังไม่จบนะเราไปพิสูจแค่บางส่วนแต่เราดันมาเจอคุณอาก่อน ค่ะพอมาเจอคุณอาปุ๊บคุณอาก็บอกว่าด้วยความที่เป็นเลือดนักวิจัยอยู่เต็มเปี่ยมนะคะเป็นบริษัทที่ทำทางสามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อได้เราลองทำนาโนใหม่ที่มันละลายได้ดีกว่าเดิมไหมคงตัวกว่าเดิมไหมนะคะและเราไปทดสอบให้มากกว่าเดิมไหมเป็นสองร้อยตัวเลยดีไหมคุณอานะคะก็เลยให้เงินเพิ่มนะคะให้แบบว่าเงินทำงานวิจัยส่วน
แม่พะโลและล่าสุดคือเชียงใหม่ ซึ่งอันเนี้ยปกติเราจะ sourcing แต่ beauty for human นะครับ Pet product เนี่ยพูดตรงๆเลยตอนแรกอะไม่ได้อยู่ในหัว แต่พอมันมันมาจากที่แบบความความแบบความรวดร้าวส่วนตัวมันเป็นปัญหาส่วนตัวที่แบบทำยังไงลูกเราไม่หาย ในเมื่อแผนปัจจุบันไม่หายเลยเราลองธรรมชาติบำบัดไหม แล้วถ้าเราจะไปธรรมชาติบำบัดที่ไหนดีบ้างนะครับเราก็ search ทั้งประเทศเลยครับไม่มีครับมีเชียงใหม่เนี่ยครับเราก็เลยบอกอ่าอาจารย์ เราก็เจอคนว่า แต่แต่เราเชื่อมั่นในสมุนไพรไทยที่ได้รับการยืนยัน จนถึงขั้น วิทยาศาสตร์ที่เป็น in vivo เท่านั้นนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราเจองานวิจัยไทยเยอะมากเนาะจากที่เราดีลมาเจ็ดปีนะครับ และพูดได้เต็มปากเลยว่าส่วนใหญ่ขึ้นหิ้ง หรือบางครั้งก็อยู่ในแลบแต่ไม่ถึง ไม่ถึง finish good นะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงแบบ happy มากที่แบบจะช่วยกันดันให้มันถึงตรงนี้
ครับจับมือกันด้วยนะครับ
อนุญาตค้างไว้สักครู่นะคะเผื่อด้าน
จรดปากกาแล้วก็มองที่กล้องก่อนนะครับ
ขออนุญาตมองค้างไว้นะคะ
จรดปากกาครับจรดปากกา
ค้างไว้สักครู่นะคะเผื่อ
ของตัวผลิตภัณฑ์นาโนกระจาวนะครับระหว่าง บริษัท ซี เอ็ม ไบโอเทคและ เดอะ เฮอร์บิเทจ อินเตอร์เนชั่นแนล สงวนพุทธิจันทร์ครับกรรมการบริษัท เดอะ เฮอร์บิเทจ จำกัดครับ
ขออนุญาตนะคะ ทุกคนมองกล้องกลางก่อน
ถามไว้นะไอ้สามรอเนี่ยนะฮะยังต้องยังต้องรู้อยู่ นะครับ พี่ๆสื่อมวลชนช่วยช่วยกระพือด้วยนะครับแล้วก็ เราขายให้หมาให้แมวเลยนะครับนะฮะเอาซะในประเทศเราเอาให้ได้นะครับแล้วก็จะขยายตัวต่อไปต่างประเทศด้วยภายในกี่ปีครับ